สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าพบกับช่องเกษตรมือทำไร่ธนาธรเนาะค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เราจะมาเว้าเรื่องด้วยข้าวหมาแหง่งนะคะข้าวหมาแหง่งก็คือข้าวดีดข้าวเด้งข้าวป่นนะคะแม่ใหญ่ธนรนี่ค่ะเม็ดข้าวเปลือกก็จะเป็นประมาณนี้เด้อค่ะเด้อเป็นสีแดงคือข้าวเหนียวนี่เม็ดสั้นเม็ดยาวมีหางแหลมๆก็มีแม่ค่ะฟังแต่ว่าข้าวหมาแหง่งนะคะพี่น้องที่แม่ใหญ่ธนาธรเอาคลิปนี้มาให้มาลงให้เบิ่งก็คือสิเว้าให้ฟังว่าเมื่อเอาไปสีมากินแล้วสิกินได้บ่สิมันสิแซ่บบ่ค่ะแม่ใหญ่ธนรสิเอามาเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อนี่เบิ่งลักษณะเม็ดของเขานี่เฮาสีโดยเครื่องแบบว่าเครื่องสีข้าวน้อยตามครัวเรือนเฮานี่ค่ะแม่ใหญ่ธนาธรสีออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องสีของเขานี่ก็จะส่วนมากจะเป็นใสๆคือจังข้าวเจ้าซะหลายกว่าบ่ได้เป็นสีขาวคือข้าวเหนียวเด้อค่ะเป็นใสๆคือข้าวเจ้าเนี่ยนี่ค่ะพี่น้องเป็นก็สิมุนมุนหักหรือว่าหยังเนื่องด้วยจากเม็ดเขากระสันนำค่ะพี่น้องมันก็เลยเป็นลักษณะนี้ค่ะเป็นเม็ดใสๆคือจังข้าวเจ้านี่เด้ค่ะบ่แม่นว่านี่เด้สิเม็ดขาวๆสีขาวปนไปนำกะสิมีข้าวเหนียวปนไปนำเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนมากก็สิเป็นคือจังนี่ลักษณะการกัดกินตอนมากัดตอนเป็นข้าวสารนี่แข็งแข็งพี่น้องแข็งแข็งนี่ค่ะเม็ดของเขาก็สิเม็ดสั้นๆจังซี่เม็ดสั้นๆล่ะเอามาสีกินนี่เอามาสีลองเบิ่งกันนะสะดอกซีเบิ่งก่อนก็สิมาเปรียบเทียบค่ะพี่น้องเปรียบเทียบระหว่างนี่อันข้าวมาแยงอันนี้ข้าวเจ้าหอมมะลิเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ข้าวกอโคหกเฮาเป็นข้าวเหนียวนี่ค่ะเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าสามเม็ดนี่เป็นจังไดแม่ใหญ่ธนาธรเอาลองเอามาหุงกินแล้วค่ะพี่น้องเป็นข้าวไหม้ค่ะข้าวมาแยงเป็นข้าวไหม้แต่ว่าหุงเฮาใส่ข้าวน้ำก็บ่หลายเด้เป็นเละๆเป็นเละๆคือเฮาหุงข้าวไหม้แต่ว่าขอโทษกับพี่น้องมันไม่อร่อยเลยมันไม่แซ่บเลยสมควรแล้วค่ะที่จะให้ว่าซื้อข้าวมาแยงมันหุงกินข้าวบ่แซ่บค่ะพี่น้องมันสุกอยู่เดะแต่ว่าพอเฮากัดข้างในมันเป็นคือจังข้าวข้าวมาบัดคือจังข้าวหุงบ่สุกแหมทั้งๆที่เฮาหุงจนว่าเม็ดข้าวนี่เละเลยเด้ค่ะแต่ว่ามันมันแข็งมันแข็งมันกินบ่แซ่บบัดที่นี้พอข้าวพอข้าวเฮาหุงร้อนๆก็สิกินเหนียวแหน่จักหน่อยบัดพอเป็นข้าวเย็นมานี่โอ๊ยแข็งค่ะพี่น้องสมควรแล้วเด้อค่ะเด้อแม่ใหญ่ธนาธรสิเอามาไว้ฟังการหุงข้าวมาแยงซะว่าเพิ่นบ่เอามาเฮ็ดแนวค่ะพี่น้องมันกินบ่แซ่บอีหลีสมควรสิเอาถิ่มสมควรสิบ่ได้ให้อยู่นำไร่นำนาอีหลีค่ะแม่ใหญ่ธนาธรมา confirm ให้เว้าให้ฟังค่ะว่าข้าวมาแยงนี่บ่เป็นตาเอามาสีกินจักเม็ดค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะประมาณนี้นะค่ะเด้อก็เอามาเว้าฟังซื่อๆหรอกค่ะว่าสีกินแล้วบ่แซ่บบอกเลย confirm ว่าบ่แซ่บสำหรับผู้ใดที่บ่เคยกินข้าวมาแยงเลยแม่ใหญ่ธนาธรนี่ได้หุงกินเบิ่งแล้วค่ะคือมันไม่แซ่บเลยสมควรแล้วที่เฮาจะบ่เอามาเฮ็ดแนวค่ะพี่น้องบ่ผ่านบ่เป็นตาแม่จักเม็ดค่ะพี่น้องจ๋าเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆค่ะว่ารสชาติข้าวมาแยงมันเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดติดตามเกษตรมือทำไร่ธนาธรด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆทุกคนที่เขามาเบิ่งเกษตรมือทำไร่ธนาธรที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่ใหญ่ธนาธรก็ได้คลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ